ด่วนที่สุด ไม่ทันกาลแล้ว ถ้าไม่ออกมาช่วยกันยับยั้ง แผ่นดินไทยสูญเสียแน่ วันอังคารที่ 17 สิงหาคม 2553 นี้ กระทรวงการต่างประเทศจะนำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรณีเขตแดนไทย-กัมพูชา เข้าสู่สภา หากสภาผ่านวาระร่างข้อตกลงนี้ จะเสียแผ่นดินไทยจริงๆ เพราะเท่ากับการรับข้อตกลงนั้นกลายเป็นสัญญาสำเร็จทันที ต้องขอแรงคนไทยหัวใจรักชาติทุกคนแล้ว เช้า 8.00 น. วันอังคารที่ 17 สิงหาคมนี้ ชุมนุมใหญ่ที่หน้ารัฐสภา อย่างสันติ อหิงสา ซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ พรึบพร้อม พรึบพร้อม